ดอยพระคุ้มอยู่ทางทิศเหนือของเมืองมีดเป็นภูดอยลูกเล็กๆแต่อุดมไปด้วยหมู่แมกไม้และเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่บนดอยนี้มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่งภายในมีพระพุทธรูปโบราณองค์ไม่ใหญ่เท่าใดนักประดิษฐานอยู่บนแท่นหินสูงพระพุทธรูปองค์นี้ชาวดอยเรียกท่านว่าพระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มท่านหันหน้ามาทางปากถ้ำใบหน้าของท่านยิ้มแย้มดวงตาจ้องดูผู้คนที่เข้าไปในถ้ำด้วยความเมตตากรุณามีคำเล่าลือกันว่าหลวงพ่อพระคุ้มเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองสัตว์ป่าทุกชนิดที่หากินอยู่บนดอยนี้ให้รอดพ้นจากการถูกล่า คนเล่าลือกันอีกว่าใครมายิงมาล่าสัตว์ในเขตดอยพระคุ้มนี้ไม่มีวันจะได้เพราะจะเกิดมีเหตุแปลกประหลาดต่างๆกันเช่นกระสุนปืนจะด้านยิงไม่ออกหากเป็นหน้าไม้หรือว่าธนู ก็จะยิงไม่ถูกจะพลาดเป้าไปครั้งแล้วครั้งเล่าหรือหากเป็นบ่วงเป็นตะข่ายพวกสัตว์ก็จะหลุดรอดไม่ได้รับอันตรายเลยดังนั้นดอยพระคุ้มนี้พรานทั้งหลายจึงไม่มีใครกล้าขึ้นไปล่าสัตว์จะพากันไปหาล่าบนดอยอื่นแทน บารมีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มมิได้มีเฉพาะแก่เหล่าสัตว์ป่าเท่านั้นชาวบ้านหลายคนก็เชื่อกันว่า ท่านสามารถคุ้มครองผู้คนที่มาขอพรมากราบมาไหว้ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้ด้วยเวลาใครจะเดินทางไกลไปต่างเมืองต้องรอนแรมไปในพงไพร หากมาขอพรต่อองค์พระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มแล้วก็จะไปและกลับได้โดยปลอดภัยไม่เกิดเหตุร้ายระหว่างการเดินทางไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพระคุ้มว่ามาอยู่ในถ้ำตั้งแต่เมื่อไรใครเป็นผู้สร้าง มีชาวบ้านหลายคนทั้งชายหญิงยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยขึ้นไปกราบไหว้เพราะท่านอยู่ไกลในถ้ำบนดอยซึ่งเป็นป่ารกชัดยากลำบากแก่การเดินทางจึงได้ยินเพียงคำเล่าลือที่บอกต่อๆกันหลายคนเชื่อแต่หลายคนก็ยังไม่แน่ใจพากันลังเล อยู่มาวันหนึ่งมีพรานคนหนึ่งชื่อพรานเมืองเป็นคนหมู่บ้านอื่นเพิ่งอพยพมาพักอาศัยอยู่ในเขตดอยนี้พรานเมืองพร้อมกับเพื่อนสองคนได้ไปล่าสัตว์ด้วยกัน พวกเขาติดตามสะกดรอยฟานใหญ่ตัวหนึ่งไปอย่างกระชั้นชิดจวนจะทันมันอยู่แล้วแต่บังเอิญฟานตัวนั้นวิ่งหนีเข้าไปในเขตป่าดอยพระคุ้ม ไปตามมันไปไม่นานต้องยิงได้แน่ พรานเมิงกระชับปืนในมือบอกเพื่อนที่มาด้วยกันอย่างมั่นอกมั่นใจยิ่งนัก แต่เพื่อนที่มาด้วยกันหัวเราะเพราะอยู่แถวนี้มาก่อนรู้เรื่องราวความอาถรรพ์ของดอยพระคุ้มดีจึงพูดบอกว่า เมิงแกอย่าตามให้เหนื่อยเลยฟานตัวนี้เข้าไปในเขตดอยพระคุ้มแล้วไม่มีวันยิงมันได้หรอก ทำไมจึงยิงมันไม่ได้ล่ะเป็นเพราะอะไรพรานเมิงแปลกใจถามขึ้นทันที เพื่อนพรานสองคนจึงเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มในถ้ำให้ฟังและบอกว่า กลับเถอะเชื่อข้าอย่าตามเลยเสียเวลาเปล่าไปกลับบ้านกัน แต่พรานเมิงไม่เชื่อสะกดรอยตามฟานอ้วนตัวนั้นไปจนเห็นมันยืนหลบบังอยู่กับพุ่มไม้เขาจึงยกปืนในมือขึ้นเล็ง ครั้นพอได้จังหวะก็ลั่นไกปืนแทนที่จะได้ยินเสียงปังแต่ปรากฏว่าเงียบเสียงเปลี่ยนไปกลับเป็นเสียงดังแชะ เขาประหลาดใจมากจึงต้องยิงซ้ำอีกแต่ปืนก็ด้านยิงไม่ได้อยู่ดังเดิมฟานตัวนั้นก็กระโจนหนีเขาก็วิ่งตามไปพยายามยิงซ้ำอีกหลายครั้งแต่ก็ยิงไม่ออกเลยสักนัดเดียว เป็นอีสังเหรอเป็นอีสัง พรานเมิงพิศวงแล้วก็ฉุนเฉียวอยากจะเอาปืนที่ถืออยู่ฟาดกับต้นไม้ให้มันหักกระเด็นไปครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อนสองคนวิ่งตามมาทันก็พูดเตือนอีกว่า เห็นหรือยังบอกแล้วไม่เชื่อแถวนี้ไม่มีใครล่าสัตว์ได้หรอกพรานเมิงเมื่อได้ยินเพื่อนบอกก็ขัดอกขัดใจยิ่งนักคิดอยากจะลองดีลองพิสูจน์ขึ้นทันที ด้วยความที่เป็นคนมีนิสัยใจบาปหยาบช้าเขาจึงพูดขึ้นว่า ไหนพระเจ้าพาราองค์ไหนอยากเห็นนักพาไปดูหน่อยสิศักดิ์สิทธิ์ขนาดห้ามปืนได้เชียวเหรอ เพื่อนสองคนก็พาไปยังถ้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นเมื่อเข้าไปถึงเพื่อนพรานสองคนก็วางอาวุธลงแล้วก้มลงกราบ แต่พรานเมิงไม่กราบยืนจ้องดูด้วยสายตาโกรธ แม้พระเจ้าพาราพระองค์นั้นจะยิ้มให้แต่จิตใจที่รุ่มร้อนรุนแรงของเขาก็ไม่รับรู้และไม่เยือกเย็นลงเลยเขายกปืนขึ้นประทับเล็งไปทางองค์พระเจ้าพาราเพื่อนหันมาเห็นก็ร้องห้ามเสียงหลงว่า อย่า ไอ้เมิงอย่า แต่ก็ช้าไปแล้วพรานเมิงกระดิกนิ้วลั่นไก เสียงปืนดังกัมปนาทระเบิดลั่นไปทั่วถิ่นถ้ำกระสุนปืนพุ่งเข้าไปเจาะกระแทกที่ส่วนกลางองค์พระพุทธรูปแตกเป็นรูเวอร์สะเก็ดปูนกระเด็นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ นึกว่าแน่เห็นไหมศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนกันเล่าตัวเองยังไม่รอดปืนข้าเลยเขาวางปืนลงแล้วหัวเราะอย่างสาสมใจไม่สะทกไม่สะท้านถึงการกระทำอันเป็นบาปเป็นกรรมของตนส่วนเพื่อนทั้งสองแม้จะเป็นพรานแต่จิตใจก็ไม่หยาบช้าถึงปานนั้นพากันพูดติเตียนขึ้นว่า ไอ้เมิงแกบาปหนักแล้วไปยิงพระเจ้าพาราทำไมรีบก้มกราบขอขมากรรมท่านเสียเร็วๆเข้า ไม่บาปหรอกโว้ยถึงข้าบาปพระเจ้าพาราองค์นี้ก็บาปเพราะขัดขวางทางหากินของคนคนเขาจะยิงสัตว์ไปกินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็เที่ยวไปอุดปืนเขาให้ด้านพระองค์นี้ไม่แน่จริงหากแน่ก็ต้องป้องกันตัวเองได้สิ พรานเมิงพูดดูถูกดูหมิ่นองค์พระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มต่ออีกอย่างไม่สำนึกและไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมเพื่อนสองคนก็จนใจเมื่อเห็นว่าเตือนไม่ได้จึงพากันหยุดเตือนแล้วออกจากถ้ำเดินทางกลับบ้านเรือนของตนด้วยความไม่สบายใจ พรานเมิงกลับไปถึงบ้าน พลันก็บังเกิดความเร่าร้อนอย่างแปลกประหลาด พูดบอกเมียขึ้นเสียงสั่นๆว่า โอ้ยร้อน ร้อนเหลือเกินทำไมร้อนอย่างนี้พูดแล้วก็ถอดเสื้อโยนแสดงอาการทุรนทุราย พี่ไปอาบน้ำสิจะได้หายร้อน ตากแดดมาทั้งวันอาบน้ำซะจะได้เย็นลงเมียก็แนะนำด้วยความหวังดีพรานเมืองสุดจะทานทนรีบลงไปจ้วงตักน้ำในโอ่งมาอาบจนตัวเปียกโชกอยู่ขันแล้วขันเล่า จนน้ำเกลี้ยงโอ่งแต่ก็ยังไม่อาจจะบรรเทาอาการความรุ่มร้อนภายในนั้นได้เขาวิ่งเข้ามาในเรือนนั่งลงตัวสั่นเทิมหน้าดำตัวดำราวกับถูกไฟไหม้ร้องครางโอ้ยโอ้ย พี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไร เมียเห็นอาการก็ตกใจเข้ามาจับเนื้อจับตัวปฐมพยาบาล โอ้ตัวร้อนเผาเลยเหมือนถูกไฟไหม้ ไม่รู้มันร้อนอยู่ข้างในโอ้ยโอ้ยร้อน พรานเมืองทุรนทุรายมีอาการที่แปลกประหลาดเมียก็ไปหายามาให้กินเป็นยาสมุนไพรกินไปแล้วแก้วใหญ่แต่อาการร้อนในก็ไม่หายกำเริบมากขึ้นมากขึ้นส่งเสียงร้องครวญครางอยู่ตลอดเวลาว่า ร้อนร้อน พอใกล้ค่ำก็มีอาการอย่างใหม่แทรกซ้อนคือมีตุ่มผื่นเม็ดแดงๆผุดขึ้นมาตามลำตัวใบหน้า นอนร้องครวญครางเสียงดังน่าเวทนา ญาติมิตรบ้านใกล้เรือนเคียงก็พากันมาเยี่ยมยามถามอาการจนเต็มเรือน ประมาณทุ่มหนึ่งอาการของพรานเมืองก็ทรุดหนักตุ่มแดงๆผุดขึ้นเม็ดใหญ่ขึ้นเต็มตัวเป็นที่น่าสังเวช บางตุ่มก็เริ่มแตกมีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม มันไปติดเชื้อโรคร้ายอะไรมาจึงได้กำเริบรวดเร็วตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นอาการอย่างนี้มาก่อนเลย คนเฒ่าหลายคนต่างถามกันและกัน ส่วนเพื่อนพรานสองคนซึ่งอยู่บ้านไกลเพิ่งรู้ข่าวก็พากันมาเยี่ยมครั้นเห็นอาการของพรานเมืองแล้วก็พากันครุ่นคิดพิศวงเมื่อกลางวันยังแข็งแรงดีอยู่แท้ๆไม่มีวี่แววว่าจะป่วยไข้ แต่พอค่ำลงกลับป่วยหนักอาการไข้ประหลาดที่ไม่รู้สาเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน พลันก็ฉุกคิดขึ้นมาได้หรือว่าจะเป็นเพราะพรานเมืองนี้ไปดูหมิ่นล่วงเกินเอาปืนไปยิงองค์พระเจ้าพาราในถ้ำเพื่อนพรานจึงบอกพฤติการอันไม่สมควรของพรานเมืองให้เมียและญาติของเขาได้รับฟัง พอทุกคนได้ฟังก็พากันอุทานด้วยความตกใจ แย่แล้วแย่แล้วคงเป็นบาปเป็นกรรมหรือไม่ก็เป็นเพราะภูตผีเทวดาที่รักษาองค์พระเจ้าพาราในถ้ำลงโทษเอาแน่แน่ แล้วจะทำยังไงกันดี เมียของพรานเมืองหน้าซีดขาวตัวสั่นเทาเมื่อรับรู้เหตุการณ์อันน่าสะเทือนใจนั้น ไม่น่าเลยไม่น่าเลย หลายคนพึมพำอย่างสลดสังเวชต่อชะตากรรมของพรานเมือง ขณะนั้นพรานเมืองไม่รับรู้อะไรอะไรแล้วอาการหนักมากขึ้นมากขึ้นตัวสั่นเฮือกเฮือกดวงตาเบิกโพลงแขนขากระตุกยังทุกข์ทรมานประมาณ3 ทุ่มเสียงนกแสกกรีดร้องสยองก้องฟ้าบินร่อนวนเวียนไปมาอยู่เหนือหลังคาบ้าน คนเฝ้าไข้หลายคนใจหายหันไปมองตากันและกันต่างคนต่างรู้ถึงสัญญาณอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งก็เป็นความจริงพอเสียงนกผีนั่นเงียบหายไปได้ครู่เดียวเท่านั้นพรานเมืองก็สิ้นใจด้วยสภาพที่น่าสังเวช เมียของพรานเมืองหวีดร้องเสียงแหลมดังก้องสะท้อนไปทั่วหมู่บ้าน เสียงหมาก็หอนโหยหวนวังเวงรับกันเป็นทอดๆชาวบ้านที่ได้ยินต่างพากันทอดถอนใจ พิธีศพของพรานเมืองไม่มีอะไรมาก เอาผ้าห่มเก่าๆผืนหนึ่งมาคลุมบังไว้เพียงเท่านั้นไม่มีโลงใส่แต่อย่างใดจุดธูปจุดตะเกียงน้ำมันดวงเล็กๆส่องแสงวอมแวมวอมแวม เมียและญาติพี่น้องก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าเป็นกลุ่มอยู่อีกด้านหนึ่งของฝาเรือน ที่หมู่บ้านชายดอยหมู่นี้ไม่มีวัดเมียและญาติของคนตายปรึกษากันว่ารุ่งเช้าจะส่งคนไปนิมนต์พระจากวัดที่อยู่ห่างไกลมาสักรูปให้ท่านช่วยจูงศพไปฝังที่ป่าช้าบนดอยและให้ท่านช่วยสวดมนต์ส่งวิญญาณให้ก็เป็นอันเสร็จพิธี ครั้นพอรุ่งเช้ายังไม่ทันจะส่งคนเดินทางไปตามจู่ๆก็มีพระมาโปรดเอง เป็นพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งอุ้มบาตรเดินเข้ามาในหมู่บ้านแต่เช้าตรู่ คนในหมู่บ้านเห็นก็ต่างร้องบอกกันและกันว่า มีเจ้าบุญมา มีเจ้าบุญมา หลายคนพากันไปใส่บาตรให้ท่าน ญาติของพรานเมืองรู้ก็พากันไปประนมมือนิมนต์ว่า เจ้าบุญไม่สูงค่านิมนต์ไปโปรดบ้านคนตายด้วยเถอะมีคนตายยังไม่มีพระมาสวดนำทำพิธีเลยได้โปรดเถิดพระคุณเจ้า พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นคือพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยเมื่อวานตอนใกล้ค่ำท่านเดินธุดงค์จาริกมาปักกลดอยู่ชายดอยห่างจากหมู่บ้านไปประมาณกิโลเมตรหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยรับนิมนต์แล้วเดินตามไปยังเรือนของพรานเมืองทำพิธีสวดบังสุกุลพิจารณาธรรมให้ท่านนั่งลงบนเสื่อข้างๆกับศพเพ่งดูแล้วสวดบทพระบาลี อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบระงับซึ่งสังขารทั้งหลายเป็นความสุขอย่างยิ่ง สวดพิจารณาบังสุกุลให้ดีแล้วเมียและญาติพี่น้องของพรานเมืองก็ถวายภัตตาหารพระภิกษุหนุ่มฉันแล้วก็ให้พร ประมาณ9 นาฬิกาท่านก็เมตตาจูงศพพรานเมืองซึ่งห่อด้วยเสื่อแล้วหุ้มด้วยเฝือกไม้ไผ่ไปยังป่าช้าบนดอยฝังลงดินเป็นอันเสร็จพิธี หัวหน้าบ้านชื่อพ่อลุงคามได้เล่าเรื่องราวการตายของพรานเมืองให้พระภิกษุหนุ่มได้ทราบโดยลุงคามพูดบอกว่า เจ้าบุญ องค์พระเจ้าพาราในถ้ำนั้นท่านดุเหลือเกินลงโทษพรานเมืองถึงตายเลยทีเดียว พระภิกษุหนุ่มเมื่อได้ฟังก็รีบแนะนำแก้ไขความเข้าใจผิดของลุงคามและชาวบ้านขึ้นว่า โยมเอ๋ยอย่าไปโทษองค์พระเจ้าพาราในถ้ำเลยองค์พระเจ้าพาราไม่ลงโทษไม่ฆ่าใครๆหรอกท่านมีแต่ความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง แล้วทำไมพรานเมืองตายล่ะเจ้าบุญ โยมเอ๋ยคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนไม่ตายช้าก็ตายเร็วต้องตายแน่นอนการตายของพรานเมืองเกิดจากกรรมของเขาองค์พระเจ้าพาราในถ้ำท่านไม่มีส่วนหรอกโยมไปกล่าวหาท่านอย่างนั้นจะเกิดกรรมนะโยมนะเรียกว่าวจีกรรมเป็นบาปเป็นอกุศลรีบขอขมาท่านเสียเถอะอาตมาเตือนโยมด้วยความหวังดีไม่ได้ตำหนิติเตียนด้วยความหวังร้ายหรอก พระภิกษุหนุ่มบอกด้วยน้ำเสียงที่เมตตาอ่อนโยน ลุงคามก็สำนึกตนเห็นจริงตามคำสอนของพระภิกษุหนุ่มว่าตัวเองได้พูดผิดคิดผิดไปใส่ร้ายพระเจ้าพาราในถ้ำจึงรีบพูดบอกพระภิกษุหนุ่มขึ้นว่า โอ้เจ้าบุญเฮาเข้าใจแล้วเฮาพูดผิดคิดผิดไปแล้วจะให้เฮาทำการแก้ตัวแก้กรรมยังไงจึงจะพ้นกรรมนิมนต์ช่วยแนะนำเฮาด้วย ก็ไม่ยากหรอกโยมสำนึกแล้วก็ไปขอขมาท่านเสียนะอาตมาก็จะขึ้นไปด้วยอยากไปกราบพระเจ้าพาราองค์นั้นเช่นเดียวกันลุงขามจึงชักชวนลูกบ้านหลายคนไปเป็นเพื่อนบอกว่าให้ไปช่วยกันถากถางทำความสะอาดองค์พระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มในถ้ำ ชาวบ้านหลายคนก็เห็นดีเห็นงามมีใจเป็นกุศลถือมีดถือจอบเดินตามกันขึ้นไปยังถิ่นถ้ำพระเจ้าพารา เมื่อขึ้นไปถึงก็ช่วยกันถางป่าหน้าถ้ำ ตัดเครือเถาวัลย์ที่ระเกะระกะออกปัดหยักไย่ใยแมงมุมเอาผ้าชุบน้ำขัดถูองค์พระเจ้าพาราโบราณจนสะอาดพื้นถ้ำก็เก็บกวาดใบไม้จนเตียนโล่งดูงามตาเสร็จแล้วพระภิกษุหนุ่มก็ให้ลุงคามจุดเทียนธูปบูชาก้มกราบสามหนแล้วกล่าวขอขมากรรมโดยท่านกล่าวนำขึ้นว่า กาเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าด้วยกายวาจาใจขอพระพุทธเจ้าจงได้โปรดงดโทษเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้สำรวมระวังในพระพุทธเจ้าต่อไปขอบาปกรรมทั้งหลายจงเสื่อมสูญเถิน ลุงขามและชาวบ้านกล่าวขอขมากรรมก้มกราบด้วยความเคารพแล้วก็โล่งอกโล่งใจพากันแลดูองค์พระเจ้าพาราได้เห็นรอยกระสุนปืนของพรานเมืองที่บริเวณท้องเป็นรอยลึกก็เสียใจปรึกษากันว่าจะไปหาปูนมาปิดรอยนั้นในวันต่อไปพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็อนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลของลุงขามและชาวบ้านทุกคน เมื่อชาวบ้านและลุงขามกลับลงไปแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็ปักกลดพักอยู่ภายในถ้ำพระเจ้าพาราหลวงพ่อพระคุ้มแห่งนั้น ท่านเจริญจิตตภาวนา นั่งบ้างเดินจงกรมบ้างด้วยความตั้งอกตั้งใจเอิบอิ่มในธรรมดื่มด่ำในพระธรรมซาบซึ้งในพระธรรมจนกาลเวลาผ่านพ้นไปสู่ช่วงแห่งรัตติกาลอันเยือกเย็นสงบสงัดวังเวง ใกล้เที่ยงคืนพระภิกษุหนุ่มออกจากฌานสมาธิได้ยินเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญของวิญญาณกรรมตนหนึ่งดังขึ้นบริเวณป่ามืดหน้าถ้ำเสียงนั้นครวญครางทุกข์ทรมานอย่างน่าสมเพชเวทนาเป็นเสียงที่หากคนทั่วไปได้ยินได้ฟังก็คงจะพากันสยองใจเกิดความหวาดกลัวจนตัวสั่นเทา แต่พระภิกษุหนุ่มท่านอยู่เหนืออารมณ์อันเป็นนิวรธรรมเหล่านั้นดวงจิตดวงใจของท่านมีแต่ความผุดผ่องใสเป็นจิตตวิมุตติเป็นจิตหลุดพ้นไม่มีความหวั่นไหวต่อโลกธรรมเป็นจิตไม่เศร้าโศกเป็นจิตไม่ขุ่นมัวเป็นจิตอันเกษมท่านจึงไม่สะดุ้งกลัวต่อเสียงที่ดังแว่วมาท่านก้าวเดินออกไปที่หน้าถ้ำเสียงร้องกรีดหวีดหวีดหวิวดังอยู่เหนือต้นไม้ในป่าท่านแลเห็นเปรตบาปตนหนึ่งรูปร่างทะมึนสูงลิบลิ่วสูงกว่าต้นไม้ทุกต้นบนยอดดอยเปรตตนนั้นมีเปลวไฟลุกไหม้แผดเผาแดงโพลงโพลงอยู่ท่วมลำตัวมันยืนตัวสั่นโยกเยกหวีดร้องเป็นเสียงเล็กแหลมโหยหวนน่าเวทนา พระภิกษุหนุ่มยืนสงบนิ่งแผ่เมตตาพรหมวิหารใช้มโนมยิทธิอันเป็นอภิญญาฌานตรวจดูความเป็นไปของวิญญาณบาปในเปลวไฟร้อนแรงตนนั้น แล้วฉับพลันท่านก็ได้ยินเสียงแว่วมาชัดเจนว่า พระคุณเจ้าพระคุณเจ้า เฮาชื่อพรานเมืองเฮาชื่อพรานเมือง เฮากำลังใช้กรรมอยู่ในภพของเปรตวิสัย โอ้ยร้อนร้อนเหลือเกิน ทรมานเหลือเกินพระคุณเจ้า เป็นกรรมหนักของเฮาที่ล่วงเกินต่อองค์พระเจ้าพารา วิญญาณกรรมของพรานเมืองบอกแล้วก็หวีดร้องเสียงแหลมด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แล้วค่อยๆก้าวย่าง ห่างออกไป ห่างออกไปจนในที่สุดก็ลับหายไปท่ามกลางภูดอยอันมืดมน พระภิกษุหนุ่มยืนสงบนิ่งรำพึงธรรมปลงสังเวช อัฏฐปาปานิกัมมานิกรังพาโลนพุชติเสหิกัมเมหิทุมเมโท อคิทัตโทวะตัปปติคนพาลมีปัญญาสามเมื่อทำบาปกรรมไม่รู้สึกสำนึกตัวจึงต้องเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนคนถูกไฟไหม้อยู่ฉะนั้น ปาโปปิปัสสตีภัทรัง ยาวปาปังนปัจจติ ยะถาจะปัจจตีปาปังอัถปาปานิปัสสติ ตราบใดที่บาปยังไม่ให้ผลตราบนั้นคนทำชั่วก็จะเห็นว่าบาปดีแต่เมื่อใดที่บาปให้ผลแล้ว เมื่อนั้นคนทำชั่วก็จะได้เห็นว่าบาปนั้นชั่วแท้บาปนั้นมีจริง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยปฏิบัติธรรมและโปรดเหล่าสาธุชนชาวดอยพระคุ้มเขตชายแดนเมืองมีดแห่งนั้นเป็นเวลานาน7 วันแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกต่อไปตามลำพังในแดนดงภูดอยแห่งรัฐฉานเดินไปภาวนาไป พุทโธ พุทโธ พุท โธ